สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันใหม่ปีใหม่นะคะพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะคะเราได้เจอกันวันแรกของวันปีใหม่และก็วันใหม่นะคะครูต้ามีคำอวยพร มาให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ สวัสดีปีใหม่พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสัมฤทธิผลในในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการด้วยเถิด ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่ การงานและการเงินรุ่งเรืองและขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีตลอดปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้ครูต้าก็ นำ หน่วยการเรียนรู้ นะคะ หน่วยความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะ นะคะ และ วันนี้ก็ นำเรื่องความหมายของยานพาหนะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเด็กๆเด็กๆคะ ปิดสี่วันนี้เด็กๆได้เดินทางไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ไปกับใคร ไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะและเด็กๆเดินทางอย่างไรนะคะวันนี้ครูตั๊กก็จะพูดถึงความปลอดภัย ในการใช้ยานพาหนะนะคะเด็กๆทราบไหมว่าการเดินทางของเราเนี่ย เราเดินทางกันได้อย่างไร และสามารถเดินทางกันได้กี่ทางนะคะลูก นะคะอ่ะวันนี้ครูตั๊กก็มี นะคะ การเรียนรู้ เรื่องความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นะคะเด็กๆคะ วันนี้เรามาเรียนหน่วย ความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะเรื่องนะความหมายของยานพาหนะเด็กๆทราบไหมคะว่ายานพาหนะคืออะไรนะคะยานพาหนะก็คือนะก็คือวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์นะที่ ที่ไม่ใช้ ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆได้เช่น รถ เรือ นะแล้วก็เครื่องบิน แล้วก็รถไฟ อันนี้เขาเรียกว่ายานพาหนะ และยานพาหนะ ที่ครูตาเอ่ยเนี่ย เขาเดินทางกันอย่างไร นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ อ่าเห็นไหมคะ หน่วยความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ แล้วก็เรื่องความหมายของยานพาหนะ เห็นไหมเด็กๆดูภาพสิคะว่า อันนี้เป็นเป็นภาพอะไร อันนี้เด็กๆเห็นไหมคะอันนี้ภาพอะไรคะ เด็กๆมองออกไหม เป็นภาพถนนใช่ไหมคะ อ่านะคะ ถนนนะคะ เอาไว้สำหรับการเดินทางนะคะ เป็นการเดินทางทางบก แล้วเราใช้อะไรในการเดินทางบนถนนล่ะคะ เป็นยานพาหนะอะไรนะคะ อันนี้เป็นภาพอะไรคะลูก เป็นภาพอากาศ เป็นภาพบนท้องฟ้านะคะ เราเดินทางบนท้องฟ้าด้วยยานพาหนะอะไรนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ เข้าใจยังคะ อ่า อันนี้มาดูสิคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้ทางรถไฟใช่ไหมคะลูก อ่า ทางรถไฟ ทางรถไฟ เราเดินทางด้วยทางรถไฟ และเราใช้อะไรในการเดินทางบนทางรางรถไฟนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคย เด็กๆเคยเดินทางบนรางรถไฟไหมคะ และเด็กๆนั่งอะไรเดินทางด้วยอะไรบนทางรถไฟนะคะ อ่า อันนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพเรือใช่ไหมคะ อ่า นะคะ เป็นการเดินทางด้วยเรือ และเรือก็แล่นบนอะไรคะ แล่นบนน้ำนะเล่นบนน้ำ เล่นบนแม่น้ำใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ อ่า ทีนี้มาดูภาพต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพถนนใช่ไหมคะ อ่า อ่า เป็นภาพถนน และยานพาหนะสิ่งใดที่เราใช้วิ่งบนถนน ใช่รถหรือเปล่าคะเด็กๆ อ่า เป็นจะเป็นรถยนต์ อ่า หรือหรือรถจักรยานยนต์ หรือรถเครื่องนะคะ เราก็วิ่งบนถนนนะคะ เป็นการเดินทางบนถนนหรือเราเรียกอย่างนึงเป็นการเดินทางทางบกด้วยรถยนต์ เห็นไหม เวลาเราจะเดินทางทางบกนะคะ เราก็ต้องเดินทางด้วยรถยนต์แล้วก็วิ่งบนถนนใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะดูภาพต่อไปนะคะ อ่า อันนี้คือภาพอะไรคะ อันนี้คือภาพท้องฟ้า ภาพทางอากาศ เราใช้ยานพาหนะอะไรที่เดินทางอากาศนะคะ เราใช้ยานพาหนะอะไรที่เราจะเดินทางอากาศ เห็นไหมคะเนี่ย เราจะเดินทางทางอากาศ เราใช้ยานพาหนะอะไรนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ อ่ะ ดูภาพต่อไป อันนี้เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นอะไรคะ เป็นรางรถไฟ เห็นไหมเนี่ย เป็นรางรถไฟ เราใช้อะไรในการเดินทางบนรางรถไฟนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ และรถไฟจะเดินทางก็ต้องเดินทางบนรางรถไฟใช่ไหมคะ รถไฟจะไปวิ่งบนถนนได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้เลยนะคะ รถไฟจะต้องวิ่งบนรางรถไฟนะคะ ลูกอ่ะดูภาพต่อไป อ่ะ เป็นการบ้านแล้วนะคะ เป็นการบ้านแล้วนะคะเด็กๆนะคะอ่ะทีนี้ครูตั๊กจะมาสรุปนะคะ หน่วย ความปลอดภัยในยานพาหนะเรื่อง ความหมายของยานพาหนะนะคะครูตั๊กจะสรุปให้ให้ฟังว่า ยานพาหนะหมายถึงวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายหรือขนส่งไปได้นะคะยานพาหนะส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์นะคะ เช่น จักรยานยนต์รถยนต์นะคะแล้วก็รถไฟแล้วก็เรือแล้วก็เครื่องบินเป็นต้นนะคะเช่นจักรยานยนต์รถยนต์นะรถไฟ เรือหรือเครื่องบิน สิ่งที่ครูต้าเอ่ยมาเนี้ยเขาเรียกว่ายานพาหนะนะคะและยานพาหนะเนี่ยนะก็ใช้ในการเดินทางและการเดินทางของเราก็สามารถเดินทาง ได้หลายทางเช่นทางอะไรมั่งคะอ่าทางบก ทางบกหรือทางบนถนน เราก็ใช้ยานพาหนะอะไรในการเดินทางนะคะเด็กๆนะคะช่วงปิดสี่วันนี้เด็กๆเดินทางไปเที่ยว นะคะด้วยยานพาหนะอะไรนะคะและเดินทางไหนทางบกหรือทางเรือหรือทางอากาศใช่ไหมคะอ่าหรือทางรถไฟเห็นไหมอ่า ทางบกนะเด็กๆก็เดินทาง บนถนนด้วยรถยนต์ใช่ไหมคะอ่า รางรถไฟเด็กๆก็เดินทางด้วย ขบวนรถไฟตู้ขบวนรถไฟนะคะวิ่งบนรางรถไฟอันนี้ก็คือการเดินทางด้วยทางบกนะคะส่วนทางอากาศนะคะเด็กๆก็เดินทางด้วยเครื่องบินใช่ไหมคะเขาเรียกว่าทางอากาศนะคะหรือเด็กๆจะเดินทางด้วยทางเรือทางเรือเราใช้ยานพาหนะอะไรคะเราก็ใช้ยานพาหนะด้วย เรือใช่ไหมคะเห็นไหมการเดินทางของเราจะแบ่งออกเป็นสามทางคือทางบกอ่า ทางน้ำทางอากาศนะคะและเราจะใช้ยานพาหนะทางบกด้วยอะไรจะเป็นรถจักรยานหรือรถยนต์นะนะคะและทางบกก็เป็นอีกทางหนึ่งด้วยการเดินทางด้วยบนรางรถไฟก็ด้วยรถไฟนะคะเราใช้ยานพาหนะด้วยรถไฟใช่ไหมคะหรือเราจะเดินทางไปเที่ยวไกลๆนะคะและใช้ระยะเวลา รวดเร็วและก็ปลอดภัยอ่าเราก็เดินเราก็เลือกเดินทางด้วยทางอากาศ ด้วยยานพาหนะเครื่องบินใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็สรุปให้ฟังเลยนะคะว่าความหมายของยานพาหนะหมายถึงอะไรนะคะเขาบอกว่ายานพาหนะมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์มากเลยแล้วก็ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางไม่ว่าเราจะเดินทางไปทางบกแล้วก็ด้วยรถยนต์หรือเราจะเดินทางไปด้วยทางน้ำก็ด้วยเรือหรือเราจะเดินทางด้วยทางอากาศก็ด้วยเครื่องบินเห็นไหมนะคะเป็นเขาเรียกว่ายานพาหนะนะคะที่ช่วยให้เราเดินทางไปในที่ต่างๆได้ด้วยความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะเด็กๆนี่เด็กๆเข้าใจหรือยังคะว่า ยานพาหนะคืออะไรนะคะยานพาหนะเป็นสิ่งประดิษฐ์อ่าเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุ นะคะเป็นวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะอ่าซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายอ่าแล้วก็ขนส่งนะ ไปได้โดยยานพาหนะ ส่วนใหญ่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์นะลูกนะเช่นอะไรบ้างคะรถยนต์อ่ารถจักรยานยนต์อ่าเครื่องบินแล้วก็เรือนะอันนี้เป็นต้นเรียกว่ายานพาหนะนะคะทีนี้เด็กๆเข้าใจคำว่ายานพาหนะหรือยังคะ ความหมายของยานพาหนะคืออะไรนะคะ อ่าความหมายของยานพาหนะก็คือเป็นวัตถุนะหรือสิ่งประดิษฐ์นะ นะคะที่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตนะคะแล้วซึ่งแล้วซึ่งทำไมคะสามารถ เคลื่อนย้ายแล้วก็ขนส่งนะ นะเคลื่อนย้ายไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือเราจะ ขนส่งสินค้าขนส่งอะไรก็แล้วแต่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะไปได้โดยยานพาหนะนะคะแล้วส่วนใหญ่ยานพาหนะที่คุณตาเอ่ยมาเนี้ยเป็นฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นมานะคะเด็กๆนะคะซึ่งอำนวยความสะดวก ในการเดินทางให้กับพวกเราใช่ไหมคะทีนี้คุณตาสรุปให้ฟังแล้วนะคะทีนี้มาดูการบ้านของเรานะคะเด็กๆเปิดไปในเล่ม กิจกรรมนะคะและเด็กๆก็เปิดไปในหน้านี้นะคะให้เด็กๆระบายสีรถยนต์ให้สวยงามนะคะระบายเสร็จแล้วหนูก็ประเมินตนเองให้ดาวตนเองนะคะอ่ะแล้วก็มา อีกเล่มหนึ่งนะคะคือเล่มนี้เล่มนี้เป็นการบ้านเล่มที่สามหน้ายี่สิบสองนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่ภาพสัตว์เลี้ยง อ่า ที่มีอยู่ในเนี้ยนะคะนะคะและมีท่าทาง แตกต่างกันไปเช่น ภาพด้านขวามือเนี่ยจะมีภาพนกภาพแมวนะนะภาพนกฮูก แล้วก็ภาพไก่นะคะที่มันจะทำท่าทางแตกต่างกับภาพที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะหนูดูซิว่าภาพนกด้านขวามือภาพเนี้ยกำลังทำอะไร แล้วหนูแล้วหนูก็มาดูนกภาพดาภาพด้านภาพด้านซ้ายมือว่านก ด้านทางซ้ายมือทำท่าทางทำอะไรแล้วหนูก็โยงเข้าหากัน เข้าใจไหมคะอ่าแล้วมาดูแมว แมวภาพทางด้านขวาแมวภาพทางด้านขวาทำท่าอะไร แล้วมาดูแมว อ่าภาพทางซ้ายมือทำท่าอย่างไรแล้วหนูก็โยงเข้าหากัน นะคะโยงทุกภาพ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็ระบายสีนะคะแล้วก็ให้เด็กๆส่งนะคะงาน มาในห้องคลาสรูมแล้วครูตะจะได้ตรวจ นะคะเด็กๆเด็กๆคะ วันนี้ก็ครูตะก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะคะนะคะเด็กๆและเด็กๆคะ ไว้เราเราพบกันใหม่ ในวันต่อไปนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ นะคะเด็กๆนะคะ ครูตาก็ ขอสรุปนะคะ หน่วย ความปลอดภัยในยานพาหนะนะแล้วก็หน่วยย่อย ความหมายของยานพาหนะนะคะเดี๋ยวครูตาจะสรุปให้เด็กๆฟังอีกทีนะคะอ่ายานพาหนะก็หมายถึงวัตถุ หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เราสามารถ ใช้ ยานพาหนะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยที่สามารถอำนวยความสะดวกในการเดินทางเนี่ย ขนส่งสินค้าขนส่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะ ขนส่งไปแล้วก็เคลื่อนย้ายนะเคลื่อนย้ายสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรือจะเป็นการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยยานพาหนะต่างๆ จะด้วยวิธีเดินทางด้วย ทางบก ด้วยอะไรล่ะคะด้วยรถยนต์หรือจะเป็นทางน้ำก็ด้วยเรือหรือจะเป็นทางอากาศด้วยเครื่องบินอันนี้เขาเรียกว่ายานพาหนะทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่งยานพาหนะ เหล่านี้ที่ครูตะพูดถึงเนี้ยนะคะมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางของเรา ไปจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะนะคะ และเด็กๆคะอย่าลืมทำงาน ส่งครูตะมาในห้องคลาสรูมนะคะแล้ววันนี้ ก็เป็นวันปีใหม่อ่าวันใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่ง เรามาเจอกันวันแรก และเป็นวันเปิดภาคเรียน นะคะเป็นวันเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่สอง ของเรานะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรกเลยนะคะ เด็กๆนะคะวันนี้ครูต้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ